ณดาวอันแห้งแล้งมีแต่ทะเลทราย ทีม เอส จี วัน ได้พบเข้ากับกองผลึกแก้วแปลกปริศนา ที่เหมือนถูกทำลายจนหักครึ่งเกือบหมด แต่ว่าจู่ๆแดเนียลก็พบเข้ากับผลึกแก้วแท่งที่สมบูรณ์ ส่วนทางโอนิวที่แยกไปสำรวจอีกทาง ก็ไปพบเข้ากับผลึกแก้วแท่งหนึ่งที่ยังสมบูรณ์ เมื่อเขาจะลองสัมผัสมัน ปรากฏว่ามันได้ปล่อยคลื่นพลังงานบางอย่างเข้าใส่เขา จนกระเด็นหมดสติไป แล้วจู่ๆมันก็ได้มีโอนิวอีกคนปรากฏตัวขึ้นมา ยืนมองโอนิวที่กำลังหมดสติอยู่ข้างๆ จากนั้นโอนิวตัวปลอมก็ได้กลับมาที่โลกพร้อมกับทีม เอส จี วัน โดยปล่อยให้โอนิวตัวจริง นอนหมดสติอยู่บนดาวที่เต็มไปด้วยทรายแห่งนั้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุง movie กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง สตาร์เกท เอส จี วัน ซีซั่นหนึ่งตอนที่แปดให้รับชมกันนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่ห้องประชุม นายพลแฮมมอนด์ได้เรียกทีม เอส จี วัน มาสรุปผลการสำรวจดาวทะเลทรายให้เขาฟัง แดเนียลเลยได้แจ้งให้นายพลทราบว่า บนดาวดวงนั้นไม่มีร่องรอยของพวกกู มากกว่าพันปีแล้ว พบเพียงแต่ผลึกแก้วรอบบริเวณใกล้เคียงสตาร์เกต และเมื่อประชุมเสร็จ โอนิวตัวปลอมก็ได้มาสำรวจของส่วนตัวของโอนิว ซึ่งมันทำให้โอนิวตัวปลอมสามารถเข้าถึงความทรงจำของโอนิวได้ และเมื่อโอนิวตัวปลอมกำลังจะออกจากฐานปฏิบัติการสตาร์เกต ทิวก็ได้เดินเข้ามาทักเขา พร้อมทวงสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ว่า จะพาทิวออกไปดูโลกข้างนอก หลังจากว่างจากภารกิจ แต่โอนิวก็ปฏิเสธทิว ทำให้ทิวเริ่มเกิดความสงสัยขึ้นมา ทางคาร์เตอร์และแดเนียลเองก็เกิดความสงสัยในตัวโอนิวขึ้นมาเช่นกัน เพราะเขาแสดงอาการแปลกๆ ไม่เหมือนกับโอนิวคนเก่า จากนั้นคาร์เตอร์กับแดเนียลก็พากันมาตรวจสอบแท่งผลึกที่พวกเขานำกลับมาด้วย คาร์เตอร์เลยถามเรื่องลูกชายของโอนิวจากแดเนียล แดเนียลจึงเล่าให้ฟังว่า ลูกชายของโอนิวนั้นเล่นปืนของโอนิวจนปืนมันลั่น ใส่ตัวเองจนเสียชีวิต และพอพวกเขาตรวจดูแท่งผลึกก็พบว่ามันถูกตัดด้วยบางอย่างที่ทรงพลังมากๆ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ส่วนทางโอนิวตัวปลอมนั้น เขาก็ได้เดินทางกลับมายังบ้านของโอนิว แล้วเขาก็ได้พบเข้ากับซาร่า เมียของโอนิวที่กำลังซ่อมรถอยู่หน้าบ้าน แล้วเขาก็ถามหาชาลีลูกชายของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว มันทำให้ซาร่านั้นรู้สึกตกใจกลัวขึ้นมา ตัดมาทางด้านทิวที่กำลังเปิดทีวีดูอยู่ จู่ๆคาร์เตอร์และแดเนียลก็รีบมาหาเขา และขอยืมอาวุธกูจากเขา ตัดกลับมาทางด้านโอนิวตัวปลอม ซึ่งตอนนี้เขาพยายามสัมผัสกับสิ่งของ เพื่อเข้าถึงความทรงจำของโอนิว จนมันทำให้เขาได้รู้ว่า จริงๆแล้วชาลีลูกชายของโอนิวนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนทางด้านทิว คาร์เตอร์ และแดเนียล ก็ได้ทดลองใช้อาวุธของกูยิงใส่แท่งผลึกที่พวกเขานำกลับมา และเมื่อทำการเปรียบเทียบดู พวกเขาก็พบว่าสิ่งที่ทำลายแท่งผลึกบนดาวที่เต็มไปด้วยทราย มันก็คืออาวุธของพวกกูนั่นเอง และระหว่างที่พวกเขากำลังทำการวิเคราะห์ข้อมูลแท่งผลึก จู่ๆมันก็มีปฏิกิริยาบางอย่างกับแดเนียล และเมื่อคาร์เตอร์ลองจ้องมองมันใกล้ๆ มันก็มีปฏิกิริยาตอบสนองคาร์เตอร์เหมือนกัน แล้วจู่ๆแท่งผลึกก็เปลี่ยนรูปเป็นใบหน้าคน และขอให้พวกคาร์เตอร์ช่วยพวกเขาด้วย แต่ว่าจู่ๆสตาร์เกตก็ถูกเปิดขึ้นมา ดูเหมือนว่าจะมีคนพยายามเปิดมันจากอีกฝั่งของดาวดวงไหนก็ไม่ทราบได้ และเมื่อสตาร์เกตเปิดออก ปรากฏว่าคนที่โผล่ออกมาก็คือโอนิลตัวจริง ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่ศูนย์ปฏิบัติการสตาร์เกตต้องตกตะลึง เพราะว่าโอนิลนั้นได้เดินทางกลับมาพร้อมกับทีม เอส จี วัน ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว โดยที่พวกเขาไม่ทราบเลยว่านั่นคือโอนิลตัวปลอม นายพลแฮมมอนด์จึงสั่งให้นำตัวโอนิลตัวจริงไปกักตัวไว้ก่อนเพื่อตรวจสอบ ตัดมาทางด้านโอนิลตัวปลอมที่ตอนนี้กำลังนั่งคุยกับซาร่าเมียของโอนิลอยู่ในสวนสาธารณะ แต่ว่าจู่ๆก็มีคลื่นพลังงานบางอย่างออกมาจากตัวเขา จนทำให้เขานั้นล้มลง ซาร่าเลยได้พาเขาไปที่โรงพยาบาล ทางด้านศูนย์ปฏิบัติการสตาร์เกต พวกเขาได้นำตัวโอนิลตัวจริงไปตรวจร่างกาย ก็พบว่าผลที่ออกมานั้นตรงกับประวัติทางร่างกายของโอนิล และพอพวกเขาตรวจสอบข้อมูลต่างๆก็พบว่า ผลึกแก้วที่พวกเขานำกลับมาด้วยนั้น มันมีพลังงาน อี เอ็ม ที่สามารถจำลองหรือลอกเลียนแบบสิ่งมีชีวิตได้ โดยตอนที่คาร์เตอร์และแดเนียลทำการทดสอบผลึกแก้วอยู่นั้น มันได้จำลองใบหน้าของพวกเขาขึ้นมา คาร์เตอร์และแดเนียลเลยคิดว่าโอนิลที่กลับมาพร้อมพวกเขาในตอนแรก น่าจะเป็นร่างคนที่ผลึกแก้วนั้นสร้างขึ้นมา จากนั้นคาร์เตอร์ได้ทดลองสื่อสารกับผลึกแก้ว โดยผลึกแก้วก็บอกกับเธอว่า พวกเขานั้นคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง และตอนนี้พวกเขาต้องกลับไปยังดาวที่มีแต่ทรายที่พวกเขานั้นจากมา เพราะไม่เช่นนั้นพลังงานของพวกเขาจะหมด และผลึกแก้วก็ยังได้เล่าอีกว่า กูเคยมาที่ดาวดวงนั้น พวกเขาเลยพยายามพูดคุยทักทายกับพวกกู แต่ว่าพวกกูกลับรวบรวมพวกเขามาไว้ที่เดียวกัน และลงมือทำลายพวกเขา ต่อมาเมื่อคาร์เตอร์ทำการตรวจสอบแท่งผลึกเหล่านั้นอีกครั้ง ก็พบว่าพวกมันกำลังหมดพลังงานลง และกำลังเปลี่ยนแปลงพลังงานให้ปลดปล่อยกัมมันตรังสีออกมา เมื่อทุกคนทราบแบบนั้น พวกเขาจึงต้องตามหาโอนิวตัวปลอมให้พบโดยเร็วที่สุด ก่อนที่เขาจะกลายไปเป็นตัวปล่อยกัมมันตรังสีนิวเคลียร์ขนาดย่อม มันจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขาได้รับกัมมันตรังสีจนเกิดอันตราย คาร์เตอร์ก็เลยได้เดาว่าโอนิวตัวปลอมน่าจะกลับไปที่บ้านเมียของโอนิว เพราะว่าเธอเคยเห็นเขาดูรูปครอบครัวของโอนิวในตู้ล็อกเกอร์ โอนิวจึงได้รีบติดต่อไปหาซาร่าเมียของเขา แต่ก็ไม่มีใครรับสาย เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของซาร่าในทันที นายพลแฮมมอนด์ก็ได้รับรายงานมาว่า มีคนชื่อโอนิวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล จึงแจ้งให้ทีม เอส จี วัน ไปที่นั่นโดยด่วน ตัดมาทางด้านโรงพยาบาล ตอนนี้ร่างของโอนิวตัวปลอมก็เริ่มปลดปล่อยพลังงานออกมา จนทำให้ผู้คนในโรงพยาบาลเริ่มแตกตื่น และเมื่อทีม เอส จี วัน มาถึงโรงพยาบาล โอนิวกับทิวก็ได้รีบเข้าไปตรวจสอบด้านใน พวกเขาก็พบว่าโอนิวตัวปลอมนั้นตอนนี้อาการไม่ค่อยจะดี เขาปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อโอนิวพยายามจะเข้าไปช่วย ก็โดนคลื่นพลังงานอัดกระแทก จนกระเด็นกลับออกมา และเมื่อพลังงานสงบลง โอนิวก็ได้เข้าไปถามโอนิวตัวปลอมว่า เขามาที่โลกทำไม โอนิวตัวปลอมจึงเล่าว่า ในตอนที่อยู่บนดาวทะเลทราย เขาสัมผัสได้ถึงจิตใจของนักรบของโอนิว เขาจึงกลัวว่าพวกโอนิวจะไปทำร้ายพวกเขา เหมือนกับตอนที่พวกกูเคยทำ เขาจึงคิดจะมาที่โลกเพื่อชิงลงมือทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อน แต่เมื่อมาถึงเขากลับสัมผัสได้ถึงเรื่องราวต่างๆของโอนิวตัวจริง ทั้งเรื่องลูกชายและความเสียใจที่เขาได้รับ ทำให้เขานั้นเปลี่ยนความคิด และในตอนนี้พลังงานของเขากำลังจะหมด และเขานั้นกำลังจะตาย เขาจึงได้แปลงกายเป็นชาลี ลูกชายของโอนิว เพื่อแสดงให้เห็นว่าชาลียังอยู่ในใจของโอนิว และโอนิวไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนอดีตได้ เหมือนกับที่พวกผลึกแก้วบนดาวทะเลทราย ที่ถูกพวกกูทำลายล้างเผ่าพันธุ์ จากนั้นทีม เอส จี วัน ได้รีบพาชาลีที่เป็นโอนิวตัวปลอม กลับไปยังสตาร์เกต เพราะว่าหากพลังงานของเขาหมดก่อน มันจะนำให้เกิดการทำลายล้างขึ้น โอนิวได้พาชาลีที่เป็นโอนิวตัวปลอม เดินทางข้ามสตาร์เกตกลับไปยังดาวแห่งทะเลทราย แล้วซีรีส์ สตาร์เกท เอส จี วัน ในตอนนี้ก็จบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ